กลับมาซะเช้าเธอบอกว่าเมาไปหน่อย เขาชนบ่อยๆก็เลยมึนๆงงงง กลับบ้านไม่ไหว เขาเลยอาสาไปส่ง เดินยังไม่ตรง บอกทางก็คงไม่ไหว ก็มันไม่รู้ ว่าเขาจะคิดไม่เซ พูดมาดีๆให้ทำยังไงคนเมา ใครทำอะไร รู้ตัวที่ไหนกันเล่า ตื่นมาตัวเปล่า อะไรยังไงงงง อย่าอ้างว่าเมา โทษเหล้ามันแรงไปหน่อยเมาไปเมามาก็ปล่อยเพลอตัวเพลอใจ อยากถามสักคำเมาแล้วเขาทำยังไง เสื้อผ้าที่เธอใส่ไปเขาถอดให้หรือเธอถอดเอง เอาอย่างงี้ไหม เรามาพูดกันตรงตรง ให้มันหายงงหายมึนกันไปสักนิดเมาได้เมาไปใครชอบเมาคงไม่ผิด ถ้ามันไม่ติด ที่เมาแล้วชอบใจง่าย อย่าอ้างว่าเมา โทษเหล้ามันแรงไปหน่อยเมาไปเมามาก็ปล่อยเพลอตัวเพลอใจ อยากถามสักคำเมาแล้วเขาทำยังไงเสื้อผ้าที่เธอใส่ไปเขาถอดให้หรือเธอถอดเอง เอาอย่างงี้ไหม เรามาพูดกันตรงตรง ให้มันหายงงหายมึนกันไปสักนิดเมาได้เมาไป ใครชอบเมาคงไม่ผิด ถ้ามันไม่ติด ที่เมาแล้วชอบใจง่ายเธอเมาไม่ผิดแต่เธอผิดที่เมาแล้วง่าย อย่าอ้างว่าเมา โทษเหล้ามันแรงไปหน่อยเมาไปเมามาก็ปล่อยเพลอตัวเพลอใจ อยากถามสักคำเมาแล้วเขาทำยังไงเสื้อผ้าที่เธอใส่ไปเขาถอดให้หรือเธอถอดเอง
หมอ หมอหมอหมอช่วยด้วยหมอ
อ๋อเป็นไรคะเชิญเชิญเชิญนั่งก่อนค่ะ
หมอช่วยด้วย หมอหมอต้องช่วยผมนะหมอสัญญาหมอต้องช่วยผมนะ
เออ
ผมแหกด่านมาโอ้ยกว่าจะข้ามมาได้รั้วกระสูงทหารก็เพียบเลยหมอต้องช่วยผมนะหมอ
แล้วใครเป็นอะไรใครเป็นอะไร
หมอ พ่อพ่อพ่อผมก็ตายแล้วพ่อพ่อแล้วพ่อผมไปไหนหมอแล้วพ่อผม
พ่อมึงอยู่นี่ นี่
เอ้า พ่อโถ่เอ้ยพ่อจ๋าแล้วพ่ออยู่ตรงนั้นทำไมพ่อลุกขึ้นมายังอีกบอกให้ลุกขึ้นมา หมอก็ไม่ช่วยนั่งเฉยๆเนี่ย
อ๋อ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 ต้องช่วยอ๋อต้องช่วยอ๋อต้องช่วยโอ้โอ้โอ้
หมอต้องมาช่วยด้วยสิ โอ้โอ้เบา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 โอ้ยนั่งนั่งเฉยๆ
ทางนี้
อ่ะทางนี้เหรอ
ทางนี้
พ่อ
โอ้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 
พ่อไหวนะพ่อพ่อไหวนะพ่อ
แลดูไม่น่ารอดนะ
หมอหมอต้องช่วยพ่อผมนะพ่อผมจะตายแล้วเนี่ยพ่อผมไม่ไหวแล้วตอนนี้
นี่นี่ใครคะ กูว่าพ่อมึงจะตายเพราะมึงนี่แหละ
เอาเหรอ
เออ
ต้องทำยังไงอะ
นิ่งๆก่อนเขาเป็นอะไร
อ๋อนิ่งๆ
มันไม่ไม่ใช่นิ่งแบบนั้น
ฮะ
เขาเขาเป็นอะไร
พ่อเหรอเป็นโรคความดันไขมันเบาหวานตอนนี้จะตายแล้ว
แลดูไม่น่าจะนะ
โรคตับโรคไตก็ถามหาแต่ว่าตอนนี้
หรอ เออ
ผมมาเป็นโรคหัวใจดอก
<laughs> บ้าเหรอ
ตีหมอได้ไหมเนี่ย หมอ
คะ
แหมมีคนชมหน่อยนึงทำเป็นเขินนะ
ก็นิดนึงอะ
หมอต้องช่วยพ่อผมนะเนี่ยพ่อผมจะตายแล้วตอนนี้
แล้วทำไมต้องมีสำลีไว้ตรงอุดด้วยอะ
standby
standby
โอ้พร้อมพร้อมต้องเตรียมพร้อมเพราะว่าไม่รู้พ่อจะไปเมื่อไหร่
อ๋อ เราก็เลยกลัวกลัวเกิดจะตุยไว้
ยัดรอเลย ถ้าไปเมื่อไหร่ ไปเมื่อไหร่เราพร้อม standby เลย
อ่ะเดี๋ยวสอบประวัติก่อนเป็นใครยังไงมาจากไหน
ก็ ก็เกิดมาก็อายุสี่สิบปีอุ้ย ขอโทษอ้า ยังไม่ถึงสี่สิบอันนี้รอเล่น
เออ
เกิดมาคุณพ่อคุณพ่อชื่อเล็กแม่แม่แม่โอ้ยพ่อชื่ออันชื่อแม่ดีกว่าเอาใหม่เอาใหม่พ่อพ่อชื่อตี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้พ่อแม่จริงๆหรือเปล่า
อันนี้พ่อชื่อตีเนี่ยพ่อ
พ่อพ่อชื่อ
พ่อชื่อตี
พ่อชื่อตี
แม่ชื่อเล็ก
แม่ชื่อเล็ก
เออ
กลายเป็นตีเล็ก
ตีตีตีเล็กอะไรสุกี้หมอเนี่ย
อะไร
นอกเรื่องอยู่เรื่อยเลย
อ่ะพ่อชื่อ
พ่อชื่อตี
พ่อชื่อตี
แม่ชื่อเล็ก
แม่ชื่อเล็ก
เออแล้วก็เป็นลูก
เป็นลูก
พ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่ก็คือจีบกันก่อน
จีบ
จีบกันก่อน
เอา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 เธอเนี่ยคุณน่ะคุณน่ะ
อ๋ออ๋อผมเหรอ
เพราะว่าเออ
อ๋อผมชื่อเข้ม
เราชื่อเข้ม
ย้ายมาจากฝั่งนู้นเขาปิดด่านก็เลยต้องรีบพามาตรงนี้มาหากินก่อนแต่ตอนนี้พ่อแย่แล้วพ่อไม่ไหวแล้วพ่อจะตายแล้วเดี๋ยวนี้
เออ เออ โอ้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  โอ้โอ้โอ้
พ่อนั่งเฉยๆสิ
เออเข้มมณฑล
ชื่อเข้มมณฑล
อ๋อ
เออ
เอาแล้วแล้วยังไงมีศิลป์เป็นเป็นเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลคอซองคอเพลงเขาก็ต้องมีเพลง
มี
อ๋อ
ก็อยู่ฝั่งขนุนก็ร้องเพลงอยู่ต้องเยอะแยะไม่เคยรู้เรื่องเลยยังไงเนี่ยออกอัลบั้มมาตั้งกี่เพลงแล้วหมอไม่ไปอยู่ที่ไหนไม่เคยฟังเพลงผมเลยยังไงเพลงผมมีเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน
ไหนลองลองขึ้นดิขึ้นสิ
คือตอนนี้เหรอ
เออขึ้นนิดนึง <laughs> ทำมาเป็นเขิน
จะบ้าเหรอยังไม่พร้อมเลยตอนนี้พ่อไม่สบายยังไม่อยากร้องตอนนี้
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวเราเข้าไปร้องให้ฟังเดี๋ยว
แล้วแล้วเพลงเพลงเด็ดเด็ดเพลงเด็ดเด็ดเพลงเด็ดเด็ด
เมาแล้วง่าย
เมาแล้วง่าย เมาแล้วง่ายนี่คือเนื้อร้องเป็นยังไงอะไรยังไงเป็นแนวแนวแบบไหนเป็นเพลงแบบไหน
เป็นเพลงบอกผู้หญิงที่แบบว่าทำตัวเหมือนว่าตัวเองสวยมากนัก เจอผู้ชายก็อ่อยไปทั่ว อยากจะได้คนนู้นอยากจะดิวคนนู้นคนนี้มาเป็นสามี เนี่ยทรงทรงแบบนี้เลยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เจ้าชู้เป็นหลาย ไม่มีไม่พูดแล้ว ฉันขอโทษก็ได้หมอ
อ๋อเป็นเพลงเมาแล้วง่าย
เมาแล้วง่ายเป็นเพลงว่าผู้หญิงที่นิสัยไม่ดี
อันนี้คือกระแสตอบรับคือดีมาก
ฮะ
คือดีมากกระแสตอบรับคือดีเลย
ฉันก็คิดว่าดีเหมือนกันนะหมอนะ
เออ
เออพ่อยังฟังเลยพ่อฟังทุกวันทุกวันนี้พ่อกินเหล้าทุกวันเลย
หรอพ่อก็ชอบเพลงแบบนี้อ๋ออ่ะมีนอกจากเมาแล้วง่ายแล้วได้ข่าวว่าก็มียังยังมีไป
อืม ใช่ อืม
cover หลายๆเพลงเลย
มี cover มีเพลงใหม่แล้วก็มีเพลง cover ด้วยอยู่อยู่ค่ายหูตั้ง
อ๋ออยู่ค่าย
เซียนหูตั้ง
อันนี้คือค่ายเพลงเซียนหูตั้งทำไมต้องเป็นเซียนหูตั้งเซียนหูตั้งมันเป็นหมาไม่ใช่หรอ
ใช่ ก็เป็นหมาไงก็พวกเรามันทำตัวน่ารักเหมือนหมาไง
อ๋อความน่ารักบุ๊กบิ๊กบุ๊กบิ๊ก
เออดูสิเนี่ยพ่อก็หูตั้งเห็นไหมแล้วเนี่ยพ่ออยู่เฉยๆเห็นไหมพ่อก็หูตั้งเนี่ยเห็นไหมเออ
เออ อ่ะแต่ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเนี่ยได้ข่าวว่าก็เป็นนักจัดรายการพี่ยุเป็นนักแสดงอู้ผลการเยอะมากมายเลยมีอะไรยังไงบ้าง
ก็เยอะ ก็เยอะก็เมื่อก่อนเราก็เคยทำวิทยุแล้วก็เป็นดีเจแต่เจดีไม่ได้เป็นนะเป็นดีเจเฉยๆนะ
เป็นดีเจ
เออแล้วก็มีพิธีกรบ้าง
มีพิธีกรบ้าง
แล้วก็มีงานการแสดงบ้าง
ได้ข่าวว่าการแสดงนี่คือแบบว่าสุดๆเลยไปไปเห็นบอกว่าทุกปีต้องมีการแสดงแบบ แสงสีเสียง
ใช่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 ชอบไปแสดงแสงสีเสียงเออไปแสดงถือดงถือพ่อนั่งเฉยๆได้ไหมพ่อเนี่ยพ่อพูดไม่รู้เรื่องเลย
เออ เออ
ชอบไปแสดงละครเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์
อ๋อ
นี่ไปถือดงถือดาบฆ่าฟันเนี่ยเราชอบมาก
เอาฝากผลงานหน่อยฝากผลงาน
เอาฝากผลงานเอาตอนนี้พ่อล่ะ พ่อปล่อยปล่อย
ไว้ก่อนไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน
นี่เขาอยากจะฝากผลงานหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมเข้มมณฑลนะมาอยู่ที่สังกัดเซียนหูตั้ง อยู่ที่สังกัดเซียนหูตั้งตอนนี้ก็มีผลงานเพลงเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมชื่อเพลงว่าเมาแล้วง่าย
เมาแล้วง่าย
มีลูกจ้างทรหดมีคนนะไม่ใช่แมวด้วยนี่
อ่าอ่ะถ้าอย่างเงี้ยเวลาให้เอ่อ ขึ้นไปกดไปกดก็คือในเพจไอในใน YouTube
อ่า
พิมพ์อ่าพิมพ์คำว่าเซียนหูตั้ง
พิมพ์ว่าเซียนหูตั้งก็จะเจอช่องเลย
อ่ะกดเลยกดติดตามกดติดตามเลยจะได้ฟังเพลงหลากหลาย
กดเลยใช่เลย เออใช่ใช่ใช่พิมพ์เซียนหูตั้งเสร็จปุ๊บก็ไปหาในนั้นว่าเออเพลงเข้มมณฑลอยู่ตรงไหนเออ
อ่าอ่า เข้มมณฑลอ่าชื่อนี้นะเป็นเอกลักษณ์เลยแต่งตัวแบบนี้เข้มมณฑลมีงานผลงานเพลงทุกอย่างนะติดตามได้
เออ เออ เราก็แต่งตัวหลายๆแบบเราก็อยากเปลี่ยนแปลงไปตาม
ใช่
character เพลงพ่อก็อยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ยพ่อเนี่ย
เอ้าเฮ้ย
กว่ามึงจะเรียกกู
เอ้าพ่อเดี๋ยว
กู
จมูกจมูก
เก็บ เอาเก็บไว้ไม่ต้องไปยุ่งกับ
จมูกพ่อหลุดไปหมดแล้วเนี่ยพ่อพ่อไหวนะพ่อ
เดี๋ยวกูกูจะไม่ไหวเพราะพวกมึงสองตัวนี่แหละโอ้โหเดี๋ยว
หายใจทำไมก่อน
กูเกือบตายต้องแอบก้มลงไปหายใจ ไอ้นี่ก็ดึงกูจะลงไปหายใจไอ้นี่ก็ดึง
พ่อ ฉันขอโทษพ่อ ฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
เทปหน้าเทปหน้าไม่เอามันแล้วนะ
เอาเถอะ
หามันเลย โอ้
พ่อ
ฮะ
เราเป็นพ่อลูกกันนะ พ่อทิ้งผมได้ลงคอเหรอพ่อ
กูลาออก
เดี๋ยวพาไปส่งชายแดนเลยนะ
อ๋อโอ้ย
ไม่ให้กลับประเทศด้วยเนี่ย
ก็ช่วยปิดรายการก่อนสิเออ
อ๋อ เอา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 ปิดรายการเอ
เออ
ปิดเลยเหรอ
อปิดแล้วเนาะพอแล้ว
ปิดแล้วพอแล้ว
เอาเหรออย่าลืมเซียนหูตั้งเพลงเพียบเลยเพลงเข้มก็เป็นสิบเลยตอนนี้ครับผม
อืม
เออเห็นปะ
นี่วันนี้โปรดิวเซอร์มาด้วยนะพ่อ
ไหน
โปรดิวเซอร์แอบไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ไหนไหนไหนโปรดิวเซอร์อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ใช่นี่นี่ถ้าพ่อถ้าพ่อหน้าตาดีๆแบบนี้อาจจะมีโอกาสได้เล่น เอ็ม วี สักเพลงสองเพลง
เขาอยู่ด้านหลังเลยนะข้างหลังข้างหลัง
นี่ เออเออเออนี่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 
อยู่อยู่อยู่หลังยีจื้อเห็นไหมนั่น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 เอ
เอ อ
อ
มีมีเพลงมีเพลงที่เหมาะกับพ่อเพียบเลย
จริงดิ
จริงๆจริงๆนี่คิมมี่เขาไปเล่นมาแล้วเพลงหนึ่ง
เหรอ อ๋อ
พ่อเอาสักเพลงไหมล่ะ
ไอ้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 ที่ว่านอกจากไม่ได้ตังค์เนี่ยต้องเสียตังค์อีกเหรอ
ไม่กี่บาทไม่กี่บาทเอ
โอ้ยกี่บาท
เออ
อขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกแหม
คือ
ไม่ใช่ไม่ล่วงไม่มีจะล่วงไม่เห็นหัวเหรอเนี่ย
เอาเหรอเหรอเหรอ
เป็นหย่อมเป็นหย่อมอยู่เนี่ย
คือรายการนี้นะ
เออ
ฉันว่านอกจากแขกรับเชิญจะไม่ได้อะไร นี่ยังมาเสียผู้เสียคน
ได้
โอ้ย
ก็เรายังไม่ได้กันไง
โอ้
อ๋อ
เออเราก็เลยยังไม่ได้แต่อีกสักถ้าเกิดเราจะได้กันเดี๋ยวมันก็ได้
ตอนนี้ได้ไหม
ฮะ
โอ้ ปวดหัว
โอ้ย
พาพ่อไปส่งชายแดนดีกว่าตอนเนี้ย
เดี๋ยวโอ้ยโอ้โอ้จะจะจะปิดรายการก็ปิดเถอะโอ้ฉันจะอยากไปอาบน้ำเต็มที่แล้วโอ้
เออเออเออเอาเอาช่วยหมอช่วยทำด้วยหมอช่วยทำด้วย
<laughs> ปิดรายการเลย
ปิดรายการเอาปิดรายการ
โอ้ยนั่นไปเขาเรียกไปแล้ว
เอาเหรอ
อ๋อรายการรายการ
พยาบาล ไม่ไม่ไม่พยาบาลเรียกไปกินยาแล้ว
อ๋อ
เรียกหมอ
ยา
อ้าว
ไปละแต่อย่าลืมนะคอซองคอเพลง
ยาโรค
เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้าจันทร์ถึงศุกร์เลย
อ่ะ
ไปละเดี๋ยว
เอาหมอหมอหัวใจ
อ้าว
พยาบาลพยาบาลเรียกกินข้าวเอ้ยไม่เรียกกินยาไปละ
เรียกใครกินยา
เรียกเรียกหมอพยาบาลเรียกหมอไปกินยา
พยาเรียกหมอ
ไปกินยา
พยาบาลเรียกหมอแสดงว่าหมออาจจะต้องเป็นคนไข้
อ้าว
ไปละไปละ
แสดงว่าพยาบาลเรียกหมอไปกินยา
อยู่คนเดียวนะปิดปิดรายการให้ด้วยไปแล้ว
มันคนไข้คนบ้านี่หว่ามันโถเอ้ย โอ้ยไปแล้ว
เจ็บก็ทนช้ำก็ต้องทนก็ดันไปโดนสองคนยำใจ เพื่อนกับแฟนมันทำเกินไป แทงข้างหลังกูยับเยิน ผิดที่เราไม่คิดโทษใครไปเลือกเอาคนหลายใจทำแฟน คนก็มีมากมายหลายแสน ดันไปเจอเพื่อนมามา ตื่นตันจริงๆวันนี้ต้องฉลองให้เธอกับเขาทั้งสองจงสุขสันต์ ให้มึงทั้งคู่ไปสู่แดนสวรรค์ส่วนกูนั้น ชาตินี้ไม่ได้แดกเธอแล้ว แก้วที่หนึ่งดื่มเพื่อคานทองแก้วที่สองดื่มเติมดีกรีแก้วที่สามให้คนไม่รักดี แก้วที่สี่ให้คนหลายใจ บอกตรงๆไม่ใช่ว่าอยากเมาแต่โดนสวมเขาขอเมาสักวัน ดื่มสักกลมให้ลืมหน้ามัน คนที่ทำให้กูนั้นเจ็บใจ ตื่นตันจริงๆวันนี้ต้องฉลองให้เธอกับเขาทั้งสองจงสุขสันต์ ให้มึงทั้งคู่ไปสู่แดนสวรรค์ส่วนกูนั้น ชาตินี้ไม่ได้แดกเธอแล้ว แก้วที่หนึ่งดื่มเพื่อคานทองแก้วที่สองดื่มเติมดีกรีแก้วที่สามให้คนไม่รักดี แก้วที่สี่ให้คนหลายใจ แก้วที่ห้าเอาชนชนชนแก้วที่หกดื่มให้ลืมแซดแก้วที่เจ็ด for something bad แก้วที่แปดแดกให้ลืมเธอ ตื้นตันจริงๆวันนี้ต้องฉลองให้เธอกับเขาทั้งสองจงสุขสันต์ ให้มึงทั้งคู่ไปสู่แดนสวรรค์ส่วนกูนั้น ชาตินี้ไม่ได้แดกเธอแล้ว แก้วที่หนึ่งดื่มเพื่อคานทองแก้วที่สองดื่มเติมดีกรีแก้วที่สามให้คนไม่รักดี แก้วที่สี่ให้คนหลายใจ แก้วที่ห้าเอาชนชนชนแก้วที่หกดื่มให้ลืมแซดแก้วที่เจ็ด for something bad แก้วที่แปดแดกให้ลืมเธอแก้วที่เก้ารินมาให้ไว แก้วที่สิบเพียวเพียวเลยน้องแก้วสิบเอ็ดดื่มให้มือกรองแก้วสิบสองรักน้องคนเดียวแก้วเมื่อกี้ดื่มให้โต๊ะด้านขวาแก้วต่อมาเพียวเพียวเลยไหม แก้วเค็มเค็มดื่มให้ขาดใจ แก้วสุดท้ายหมดแก้วไปเลยแก้วสุดท้ายหมดแก้วไปเลยแก้วสุดท้ายหมดแก้วไปเลยหมดแก้วไปเลย